ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เดี๋ยว ป่า ขอหน่อยที่มาสวัสดีน้ำ <laughs> ครับผมสวัสดีครับสวัสดีไอ้ไส้สวัสดีใหญ่น้องนะครับสวัสดีทั้ง ใหญ่ได้ทั้งหากินทั้งแดนไกลด้วยทั้งประเทศนมัสการหลวงพ่อเน้นหน่อยเจ้าอาวาส ประสบประสบ เดี๋ยวจะลอง ลองเทสบ้างเดี๋ยว โอ้เสียงเป็ดนะครับ เป็นวัด เนี่ย ตัวละคำเลย พริกหน่วยนี่ อืม โอ้ย บ่อยากพาก ความแซ่บ นะครับ เป็นตัวโตเด้ ลูกโดดใส่เข้าไป เป็นคำๆเลย อืม การเก็บผัก <laughs> คืออะไรห้อง ปลา โอ้ย ปลาขาวหางแดงครับ ปลาสอย ก็พวกหาได้กินนะครับพอได้กินอยู่น้ำคลองน้ำ น้ำคลองน้ำมันห่วยก็ได้พอได้กินอยู่ ดูเดี๋ยวเสียบ้างเลย คุณน่ะเห็นปะ โอ้ใหญ่แค่นี้ขนาด ดูนะ อืม เนี่ยของแท้ปิ้ง เออ เดี๋ยวอัน สิหาอยู่กับน้ำ น้ำกำลังลง เดี๋ยวป่ามันขอน เดี๋ยวเอาดังลงอยู่ นี่ครับ น้ำแสบบ้านเฮา เพีย อืม อืม คักคักคัก เนื้อแข็งเนี่ยเนี่ยเนาะ อืม ครับผม อยากไปคลิปเด้อ ครับข้าวก่อน